สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ หนูมียางดีๆมาแนะนำนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นงานยางดูโลลายดีมขอบ 17 นะคะ ตัวนี้มี 4 ขนาดให้ลูกค้าเลือกนะ จะมีเป็นขนาด 200 ขอบ 17 225 ขอบ 17 250 ขอบ 17 แล้วก็ 275 ขอบ 17 นะคะ วันนี้หนูก็หยิบมาเป็นตัว 275 ขอบ 17 นะลูกค้านี่นะคะ ขนาดมันเป็นประมาณนี้เลยนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ตัวนี้สามารถกดได้ในตะกร้านะคะ ราคาเริ่มต้นที่เส้นละ 234 บาทนะลูกค้า นี่นะคะ มี 4 ขนาดเลยนะลูกค้านะ ตัวนี้บอกเลยใช้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าดอกยางเริ่มหมดแล้วนะคะ ลูกค้ากดตัวนี้ไปได้เลยนะนี่นะคะ เป็นตัวดูโลลายดีมนะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ ขายดีเหมือนกันนะ หน้าร้านก็ขายดีนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะ นี่เลยนะ มี 4 ขนาดเลยนะคะ ใครสนใจจิ้มในตะกร้าค่ะ